สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ เราจะมา ดูกันว่าอะไรคือปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณสองคน ปัญหาที่เด่นชัดอุปสรรคที่ไม่สามารถรักกันได้ ปัญหาหรืออุปสรรคตรงไหน ที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบ มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนมาตอนนี้ความสัมพันธ์ เป็นอย่างไรกันบ้างจ้ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะ มา ไฟเมษสิงห์ธนู นอนไม่ค่อยหลับเหรอคะ มีความรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับจิตตก มีความภาวะพะวงคิด มีความคิดที่สับสนวุ่นวายทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จ มันเหมือนอยากจะตัดใจก็อยาก อยากจะไปต่อก็อยาก ลักษณะของคุณคือความสับสนวุ่นวาย เป็นการวางแผนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนที่คุณดิวด้วยนี้ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะมันเหมือน มันมีความสุขอยู่ภายใต้ ความกดดันบางสิ่งบางอย่างค่ะ เขาอาจจะไปยุ่งเรื่องของการทำงาน หรือเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่คุณเองหรือเปล่า ที่กำลังมองเหมือนไม่อยากเริ่มต้น คุณไม่อยากเริ่มต้นเพราะอะไร เขาคิดถึงคุณ แต่คุณพยายามขวางความรู้สึก คุณพยายามหนีกับความรู้สึก หนีตัวเอง หนีกับความรู้สึก หนีกับความต้องการ มันเหมือนกับใครคนนี้ไฟ เขาเป็นคนเก่าๆของคุณนะ เป็นคนเก่าๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอาจจะเคยเดินหันหลังให้คุณไปแล้วล่ะ เขาอาจจะเคยหันหลังให้กับคุณไปแล้วจริงๆอ่ะคุณรักเขานะไม่ใช่ว่าไม่รัก เขาเองก็คิดถึงคุณ คุณคือความสุขเหมือนกัน แต่ทำไมน่ะ มันเหมือนใครในที่นี้ฉลาดมาก ฉลาดมาก และมองถึงความสัมพันธ์ที่ ใช้คำพูด ใช้ความชาญฉลาด ใช้เหลี่ยม เล่ห์กลมายามาหลอกลวงให้เรากลับไปรักหรือเปล่า ความสัมพันธ์คุณมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์เก่าก่อนกลับมาแล้วใจอยากจะเดินไปแต่ก็ไม่พยายามดึงรั้งหัวใจตัวเองไว้หรือว่ากลัวจะเจ็บอีก ทำไมคุณรู้สึกแบบนั้น หรือในความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์ได้แต่เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเขาเรียกร้องอะไรกับเราก็ได้เรียกร้องเพราะว่าเรารัก แต่เราไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากเขาได้เลย เป็นความรู้สึกของคนที่แบบ ควบคุมอ่ะเขาคุมเราได้คุมเราไม่อยากให้เราทำอย่างนู้นไม่อยากให้เราทำอย่างนั้นไม่อยากให้เราทำอย่างนี้แต่เราคุมเขาไม่ได้เลย อารมณ์นี้หรือเปล่าจ๊ะไฟ มันดูเหมือนความสัมพันธ์เก่าก่อนของคุณมา มันดูจบกันไม่สวยด้วยตอนจบเนี่ยไม่สวยตอนกลับก็ไม่สวยเท่าไหร่เพราะดูเหมือนมีการปิดกั้นมันอาจจะเข็ดกับความรักครั้งนี้แล้วก็ได้ มันอาจจะเคยจบกันไปมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็การเริ่มต้นใหม่นี้ก็ยังเจ็บอยู่ดีอ่ะมันก็ยังเจ็บ ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เราจะรู้สึกว่ามันจะมีความสุขหรือการกลับมาเพื่อเติมเต็มมันไม่มีเลยมันมองไม่เห็นเลยอ่ะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่ดีนะคะในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะอ่ะและอะไรล่ะ อะไรคืออุปสรรคและปัญหาในความสัมพันธ์นี้คะ อะไรคืออุปสรรคและปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันคืออะไร ปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้คืออะไร มันดูเหนื่อยนะ มันคือความรักมันคือคำหลอกลวงเหรอ ปัญหาและอุปสรรคในความรักนี้มันคือคำโกหก มันคือคำหลอกลวงเพื่อล่อลวงให้เรากลับไปรักเหรอ เพราะว่าในความเป็นจริงอะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแค่เจ็ดถ้วยอะมันเป็นแค่ จินตนาการเพ้อฝัน หรือใครมาขายฝันคุณเขามาขายฝันว่าเขายังรักคุณอยู่ขอให้คุณกลับไปอยู่ตรงนี้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ ในความเป็นจริงมัน เป็นแค่คำขายฝันน่ะ ปัญหาและอุปสรรคกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่เรายังรักกันอยู่ถูกต้องแต่ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์คุณอาจจะดีลกับ น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ น้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะดีลกับคนเจ้าชู้ก็ได้นะ อารมณ์ค่ะ ปัญหาและอารมณ์ ปัญหาคือบุคคลที่สาม พ่อแม่เขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ ญาติเขาไม่เห็นด้วย เพื่อนพ้อง เพื่อนฝูงใครก็ตาม ที่มีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจของเขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ บุคคลที่สามค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของคุณที่ดูแล้วมันไม่สามารถไปกันได้คือบุคคลที่สาม ใครก็ได้ เช่นเพื่อน เขาอาจจะมีคนของเขาแล้วคนข้างกายอยู่แล้ว หรือพ่อแม่เขาไม่ชอบเรา ปัญหาและอุปสรรคคือบุคคลที่สาม ใจน่ะมันรักกันอยู่ ใจน่ะมันประคับประคองกันไปได้ แต่ปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บอยู่บ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆครอบครัว ครอบครัวกันทั้งสองฝ่ายไหม หรือใครมีครอบครัวแล้ว เงิน ใช่ The Lover ใช่จริงๆด้วย ปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์อาจจะเป็นที่ครอบครัว ครอบครัวเราไม่ชอบเขา ครอบครัวเขาไม่ชอบเรา และเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็ไม่ได้ชัดเจนกับเราหรือเปล่า เขาชัดเจนว่าเขาไม่ได้เลือกเรา แต่เขาอยากมีเราไว้ในชีวิตที่ไปเคียงคู่ไปข้างๆกัน ข้างๆกัน แต่เขาไม่ได้คิดจะเลือกเราตั้งแต่ กลับมาแล้ว พอมันพังลงไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ ก็ไม่ได้มีการเลือกกันอยู่ดีค่ะ มันเดินคนละเส้นทางแล้วนะไฟ มันเป็นเส้นทางที่ยากต่อการ ที่จะประสานกันแล้ว ยากต่อการที่จะเดินต่อไป ปัญหาและอุปสรรคใหญ่หลวงเลย ใครคนนี้มีทะเบียนสมรสแล้ว มันก็ไม่ได้สร้างการเติมเต็มให้อีกฝ่ายได้ เขาหลอกให้เราอยู่ตรงนี้ เคียงคู่เคียงข้างไป ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ให้ความ สำคัญ ไม่ได้ให้เราเป็นที่หนึ่ง ไม่ได้ให้ใจ ไม่ได้ให้การดูแล ไม่ให้อะไรเลย จริงๆ หลักซ้อนค่ะ มันมีความรู้สึกของใครคนหนึ่งที่ จริงๆแล้วอ่ะเขาอยากมีใครสองคนในชีวิตเดินไปพร้อมๆกัน แต่คุณอาจจะไม่ได้ยอม ตัวคุณเองมีหรือเขามีไม่รู้ว่า แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้ไม่ยอมที่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมที่จะ เป็นตัวแทรกกลางระหว่างใคร ไม่ยอมที่จะถูกเป็นตัวเลือก แต่แค่ยังตัดไม่ขาด เหมือนพยายามลืม มันใจมันอะใจมันกระโดดไปใจมันวิ่งตามความสัมพันธ์นี้ค่ะ ใช่ ในเมื่อถ้ากลับมาหรือในเมื่อ คุณเองอาจจะรู้ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ commit ไม่ได้ตก ไม่ได้แต่ง ไม่ได้ตังไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ความรัก มีแต่ความทุกข์อ่ะ มันไม่มีอะไรหล่อเลี้ยงชีวิตที่จะอยู่ตรงนั้น มันการหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยความรัก การหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยความเข้าใจ การหล่อเลี้ยงชีวิตที่จะมีใครสักคนน่ะ มันไม่มีหวังเลย มันไม่มีหวังอะไรตรงนั้นเลย ไม่ได้ตก ไม่ได้แต่ง ไม่ได้ตัง สุดท้ายแล้วเราก็เป็น คนที่เขาไม่เลือก อารมณ์นี้ ครอบครัว คนที่คุณดิวอาจจะมีครอบครัวมีลูกแล้ว เขาก็มีความสุขดี แต่เขาก็ยังลากเราลงไปณจุดนั้น ลากเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำอะไรไม่ได้ มันมีแต่ความเพ้อฝัน มันมีแต่คำ หลอกลวง มันมีแต่บางสิ่งที่มัน ไม่ happy ค่ะ นั่นแหละปัญหาและอุปสรรคสำคัญเลยใครคนนั้นมีคู่ ปัญหาและอุปสรรคคือเมียเขาขวางกั้นระหว่างความสัมพันธ์ไว้ผัวเขาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เลือก อารมณ์ประมาณนี้อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะไพ่จะแนะนำอะไรกับความรักครั้งนี้คะไพ่แนะนำบอกสองดาบเห็นไหมคุณก็ลังเลคุณไม่ปล่อยหรือเขาไม่ไปก็ไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยใช่พยายามที่จะเอาธรรมะเข้าข่มรู้ทั้งรู้ว่าเราไม่มีสถานะ The Moon มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจจะไปต่อก็ไม่ work จะอยู่ก็ไม่ใช่จะไปต่อก็ไม่โอเค เริ่มต้นใหม่ดีไหมไพ่บอกว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณกับอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตเดินออกไปค่ะมันจะมีความผูกพันหลงเหลืออยู่ก็ตามมันไม่ต้องกักไม่ต้องหวงคนแบบนี้ไม่ต้องหวงไว้ไม่ต้องอยากได้ไว้ในชีวิตมันมีแต่ความทุกข์ The Death จบเธอ ไพ่บอก The Death จบ จบพอยังไพ่บอกพอหรือยังทุกข์มาพอหรือยังร้องไห้มาพอหรือยังเจ็บมาพอหรือยังเศร้ามาพอหรือยัง พอหรือยังกับสิ่งที่คุณเจออยู่ถ้าพอแล้ว The Death หมายถึงการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ถ้ามันจบแล้วพอแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ๆกับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตดีกว่าไหม เพราะว่าที่คุณกำลังยืนอยู่นั้นอาจจะไม่ใช่ที่ของคุณก็ได้คนเรามักจะยืนในที่ที่เหมาะสมยืนในที่ถ้าเราจะมีคุณค่าเราก็ต้องรู้จักเลือกที่จะยืนให้ถูกที่แค่นั้นเองค่ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ